สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงวันกาดจ่ายของเชียงตุงนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูช่วงเช้าบรรยากาศที่ตลาดกาดหลวงกันนะคะ ก่อนสงกรานต์เนี่ยเขาจะมีอะไรขายเป็นพิเศษนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ โลข้างนอกไม่เป็นก็ไม่มีแต่ไม้ขายไม้ ขายหมอก รู้ไหมเขามีอมใจแนว หมอกยัง เออเลย
ขายมาเดียวเนี่ยนะ
มีมัดเงี้ยนั่น
ทำมัดเงี้ยล่ะ ฮะ ขึ้นมัดเดียวเนี่ย
<laughs>
นายอะไรมัด
ดอกไม้สงกรานต์นะคะ
มีมัดเงี้ยน่ะ คุยอะไรก็ เอาละเอากับเนี่ยนะ
อันนี้ก็เป็นโซนตลาดนี่
เนี่ยตีขึ้นมาเดียวเนี่ยน่ะ
ตรงหน้าตลาดหลวงเลยนะคะ ช่วงเช้า
นี่มันเชี่ยอะไรเนาะ
เงิน แม่ใจกันนะ ฮะ
ขึ้นเหนือไปสองมัดเสียมเสียมหมดเลย
ฮัลโหลตั้งนี้มีไม้กับน้ำน้ำ <laughs>
ไม่กลับมาขายตั้งนี่
เนาะคนมาจากไรอมมัวเนี่ย เช้ามากโอ้ เขาตกใจเรานะคะ ไป ไก่เป็ด ไก่ไม่กำไม่เหี่ยวอันนี้ก็สำหรับสงกรานต์วันที่ขึ้นวัดเนาะวันพระใหญ่ อันนี้ก็จะไปเอามัดตุงเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เขาแบบ
มาอะไรไม่
มาแล้วแมวอะ ทางลีทางเรา ดูตั้งปุ่นก็มี เยอะมาก เอาค่ะ
เอาอ่ะ
มันกูกะฮืออ่ะ กูเฮงว่ะ เลขอ่อนเนาะ
เอาเลย
ในปีปีหนึ่ง
เอาได้เลยได้เลย
เอาอ่ะแม่ดิเอาอ่ะ
ใครมีตรงเลย
<laughs>
ก็มาเอาได้ก็เลยนะที่ไม่ก็
เอาค่ะ
อะไร
เสื้อว่าเมียว่ะ <laughs> ฝั่งนี้ก็มีเยอะมากนะคะ จะไปซื้อไม้ค้ำสำหรับตั้งนาเพิ่งมีน้ำน้ำอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนในตลาดกาดหลวงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหอนาฬิกา แล้วก็นี่ก็เป็น ที่จอดรถใหม่เนาะ ตรงนี้เขาก็จะมีอันเนี้ยค่ะ สำหรับเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ โอ้โห รถเก็บขยะแต่เช้าเลยค่ะ มาแต่เช้าเลยค่ะ คือเมื่อวานกับค่ำคืนนี้เขาก็จะมีฟ้อนมีลำตรงนี้นะคะแล้วก็นี่ วันนี้จะเป็นวันส่งสังขารนะคะแล้วก็เป็นวันจ่ายตลาดเป็นวันกาดด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้ก็จะเป็นปิดตลาดแล้วจ้า นี่ฝั่งนี้ก็ สำหรับรับชมเนาะ เช้ามากบรรยากาศนี้ ซื้อแล้ว ถ้าเป็นอันนี้ก็ถ้าเป็นตามหมู่บ้านน้องแป้งอย่างเงี้ยก็คือแบบ ไปตัดเอาในสวนแบบนี้ได้นะคะ โอ้ฝั่งนี้ก็มีเยอะมาก ไม่ไรนางเนาะโลไปใส่สามรอบมาขายน้ำ นี่แบบนี้นะคะเขาก็ ซื้อแล้วก็เอากลับบ้านเอาไว้ไปทำบุญวันพระวันสงกรานต์วันที่16นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันส่งสังขารเราก็จะมาซื้อเตรียมสำหรับเพื่อที่ ทำประเพณีนะคะ โอ้แม่ไปฝั่งนู้นไหม มีผักขายเยอะเยอะเลยจ้า แตงโม ดอกไม้
จะบอกเลยว่าจะอะไรวะมาไหว้
โอ้โหอันนี้จะเห็นปีละหนึ่งครั้งนะคะเนี่ยช่วงเช้าแบบเนี้ย ปกติแล้วไม่ค่อยจะเห็น <laughs> บอกคนเทาเนี่ย
เข้าอ่ะ
<laughs> บอกกับเทา รู้แม่บอกนางก็มีแล้ว เมสมานะหังเลียวนั้น <laughs> ส่วนมากจะมีดอกไม้สงกรานต์นะคะ นี่ โอ้โห รถพ่วงเซเว่น <laughs> มีครบทุกอย่างเลยจ้ะนี่
เคยมองเขาก็
นี่เขาก็จะแบบสะพายกระบุงแบบนี้มานะคะ ไม่นะมันบอกอย่างนั้นนะ
ทำงานเป็นเพื่อนคน
อ๋อเหรอ ทำไมบอกจะไหนเราเสื้อว่า
อ้าวปาก
อยู่ไกล
เป็นน้องแป้งนู้นนะน้องดูตามติดตามติดตามอยู่มันซื้อก็ มันคงเนี่ยหนองคงก็ ติดตามอยู่น้องแป้งเชียงตุง
มัดก็ไม่รู้นะ ปากมัดปากก่อนนะ
ขายกี่ไหน
ของจริง
ยังเป็นเพียงคนนั่นเองยังหัวง่า
อ๋อผมจัดการแล้วขายตัวแล้วแค่
ได้เชื่อไหม
ขายตัวแล้วแค่
เอา แรงมาก
เสียงเหรอ
เอาจริงๆโลกถ้าเปิดไม่ใช่เออนี่เลยนะคะ จริงๆไม่เปิดลายเสื้อเนาะ
เนี่ย
ก็หามา
ของอะไรกันใช่ไหม ได้ของอะไรเนี่ย
ได้หลอกไม้จาก FC แล้วเราก็ไปต่ออู้แมงเจแมงจา ฮะ มาอันเตอร์ <laughs> มึง นู่นที่นี่ก็มี โอ้นี่มีสีขาวต้อม โอ้ อังหลี ฮัลโหลอันนี้เอากันที่ไหน ฮะ อ๋อแม่ซื้ออะไรซื้อตองอ่ะ ส่วนมากจะเอาจากบนดอยมานะคะนี่ ฮะ เออ ก็สินค้าที่นี่ก็ไม่ค่อยแพงนะคะ10 บาท 20 บาท โอ้สลัด เอาคุณนายไม่เอาตองไอ้โลภาพนี้สวยมากเลย ถ่ายภาพไหม สักภาพหนึ่งนะคะเอาโทรศัพท์สักภาพ คุณนาย
อันนั้นมันมีหมอกเท่ไหน
เออ
หมอกมันยังเขาอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้อันนี้จะมากาเมื่อหามาเป็นเป็ดกันเหรอ อุ้ยดูดิ สมากมีดอกไม้เยอะมากนะคะ คุณนายจะเอาอะไรนสลัด โอ้หมอหังหลีหลี โอ้ผักสลัดก็หลายๆค่ะ โลกาก็หลาย โอ้ยอากาศสมอกค่ะ อาค่ะ โอ้ฝั่งนู้นมีหน่อไม้ป่าด้วยนะ โอ้แมงเจ๋ มดส้ม มาเลยนะคะโอ้โลฝั่งนี้เยอะมาก คุณนาย กับลูกสาว เหมือนให้กันเป็นของฟรีเลยอ่ะคือแบบเยอะมากดอกไม้นี่
มันจะมีเจ็ดกิ่งแค่ค่ะมองอันนี้หกกิ่งแค่มันจะเป็นอันใหญ่ หมอก
โอ้ไม่บอกตรงนั้นนะ ทั้งลีเนาะ ไม่ขายเสือ
อันนั้นเองว่าพี่
เพลงนึงว่าบอกอย่างเนี้ยเป็นห้องเนี่ย
หมองนอกว่าพี่
บอกโนกโอโลฮังลีเต้
ยาวอ่ะมันจะมีหมอกกลางใต้หมอกก็บนขายหมดเลยค่ะอะไรแก
อ๋อเป็นใครมาเลยฮะแกว่าไปเพลงว่า
ขาหมูอ่ะว่ะ มันขามค่ะคาราซื้อแค่น่ะเนาะเปิ้นเอากันหลูจ้องง่ายห่างง่ายที่ไหนเปิ้นเอาหมอกเจ๊ใจแค่ค่ะ
อ๋อ อ๋อแจ้งนั้นนะ
หมอกในห้าปากแค่ค่ะ
ก็อะไร เพลงนึง20 บาทเอาไป
มันเป็นหมอกเหมือนว่าหมอกนั่งหนุ่มมาหมอกหางน่ะเปิ้นเอาหมอกเจ๊เจ๊อย่างเงี้ย
จ่ายเลย อ๋อ เอาบอกแล้ว
หมอกมาได้ค่ะ
อันนี้ก็สวยเนาะ ไม่ห้าปากก็เด้อ10 บาท
ไม่ก็ซื้อแล้วเนี่ย
อ๋อซื้อแล้วใช่ไหม
อันหมอกในรถ
แต่ละคนนี่เขาก็จะขายดอกไม้อย่างเงี้ยดอกไม้สงกรานต์นะคะมีแค่ช่วงนี้ช่วงเดียว
ห้าค่ะว่ะ มันจะเป็นม่านก็อันม่านสองม่านนั่นทำสองเหงหาค่ะว่ะ
<laughs> อ่า แล้ว
หมอกเราห้องไงหมอกนั่งหนุ่มลุกมาว่า
หมอกเหลาเฮิงหมอกนังหนุ่มอ่ะ <laughs> เอาแล้วหมอกนังหนุ่มอันนี้ปอกันล่อกันหนุ่มมากกับเดียวกันเนี่ย
ไอ้หมอกเราเอิร์กอันนั้นหมอกนั่งหนุ่ม แน่น้องอันนี้ไหนเพราะว่าแหลดเพราะว่าแหลดไม่เนี่ยมันที่กีแบนบ่เราเพราะกระจุกน้ำเนี่ยมันได้เป็นที่ไหนขึ้นนั่นน่ะเขาน่ะบนห้าปากแค่ปี
แล้วเหรอ อ๋อ อะไรสำขายชื่ออะไรแน่
ห้าปากแค่ปี
หมอกอำเท้าชื่ออะไรหมอกเท้าหมอกนังหนุ่ม
หมอกนั่งหนุ่มอ่ะยาวอ่ะ วัดเกิดแน่ วัดกันเลยนี่ นี่ไง 5 ปากได้ไหม 5 ปากได้ไหม เอาน้องไม่รู้ก็เดี๋ยว 5 ปากไหนอ่ะ เออ 5 ปาก ยินจมค่ะ กันตาค่ะพี่ กันตา มาถึงค่ะ อ๋อก็ ตีในเปี้ยวหลกคออันนี้นะคะหลกคออ่ะจะหมอ
บอกนางหนุ่ม เป็นวันที่ขายดอกไม้นะเป็นวันที่ซื้อดอกไม้
ตรงไหนกลับเลยตรงเนี้ย กัดเลยเนี้ย
ไปเลยไปเรื่อยๆ ส่วนมากข้างนอกอาจจะเยอะกว่าข้างในน้องไม่หอมหอมมีแม่อะเนอะซื้อเลยซื้อเลย แม่อยากกินข้าวยองหวยใช่ไหม
หมีฮะ
จะปากบัตรละ10 บาทเองไม่รู้10 บาทนี่เยอะมากเลยดูดิ โล10 บาทนี่เยอะมากเลยนะเอาไปทำ อะไรนะขนมเกลือ
ถ้าปากก็แล้วเนี่ย
หาปากว่าเจ้านั้นหาปากว่ะ หาปากบลายว่ะออกไปเลยไปทำกินขนม
สองเก่งให้สามหมดอะ
ไปต่อนะคะ ไปวันที่ซื้อขายแบบ สุดๆแล้วนะคะวันนี้ ซื้อง่ายขายง่ายที่สุดในวันนี้ ซื้ออะไรต่อ <laughs> อันนี้จะเป็นไปขายตามเขานะคะตามดอยอย่างเงี้ยค่ะลูกกระเทียมกระเทียมนี่มาจากไหนเนี่ยดู มาเป็นคันรถเลย พ่อใหญ่เนาะ โอ้ แมงตาแมงเก๋ขายกระเทียมค่ะกระเทียมที่นี่คือแบบปลอดสารพิษนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ กระเทียมที่เชียงตุงก็จะหัวน้อยๆนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าปลูกเอง นี่ โอ้ที่นี่ขายกล้วยป่าแล้วแม่กล้วยห้างลีลีตะลุ กล้วยน้ำว้า โอ้ยแม่น้ำผึ้งซื้อไหม น้ำผึ้งน้ำผึ้ง โอ้โห ตีหนึ่งเนาะอันนี้ขาวทำกวาเลย โอ้โหเอาตีนะเอาในเถิดในป่าเนาะโลโล มาเปอ ค่ะ อ๋อต้องไปนึ่งอีกใช่ไหมเพราะว่าที่บ้านไม่ทำนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ โอ้ขายกล้วยนะคะที่นี่ แล้วแม่ตองนางก็มีตอง ก็มาเมียนะตองนะเอาเลยแม่ค้า
อ๋อ
<laughs> ประมาณถึงหนาวนะอยู่ลีอยู่เนาะ
อ๋อค่ะ อยู่ลีค่ะนั่งอยู่ลีเนาะ
เอาค่ะอยู่ลีค่ะ เอาค่ะ โอ้ฝั่งนี้ก็ขายแม่จะเหรอ เอาบอกกำก่อใช่ไหม แล้วทีนี้ โอ้แมงอีจาห้อง ที่ไหนแม่บอกกำก่อ ยศไม่ก่อ
มาปากแก้ว
มาหาปากแก้วอ่ะ คุณนายซื้อดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ แมงอันนี้แหละแต่มันห้องอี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 นั่นเนาะ
อ๋อ
โลโล โลมัดหาง ไอ้พวกมันมีรอดำน้ำ ตาปากอะ ต่างเลี้ยงแทบเลยเหอะ
ตองมันขายเสื้อ ตอนนี้เนี่ยฮะป่าบ่าก็เอาเองก็ตัด ก็อันฮะป่า
ทางนี้ก็มีเยอะมากนะคะ ไม่ทำแบบสืบชะตาโชคลาภเนี่ยค่ะสำหรับปีใหม่แมลงอันนี้เยอะมากเลย โอ้โหนี่เป็นขายหอมอีกแล้ว คือตอนนี้เราเข้า3ประตูแล้ว จริงๆเนี่ยในตลาดเนี่ยมันจะมีแค่4ประตูเห็นแล้ว ไปคุณนายโอ้เข้าในกาดแล้วนะคะเมื่อกี้คือเป็นแค่รอบนอกๆก็รอบนอกๆรอบข้างนอกเท่านั้นนะคะ
ตอนนั้นเดือนมันได้ยอมมัน อ๋อทำไงออกมาให้นะ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดนี่ของกิน เริ่มมามีของกินแล้วนะคะ ผักบุ้งจ้ายอดผักแมว ไป แม่เอ้าโอ้ยแมวอ่ะ บอกแม่เจ๊สังฮะ
เขาแข่งเขาขึ้นยังหวยเนี่ย
ข้าวนี้ข้าวหอมไรเบอรี่เอ้ยมันใจมันห้องอย่างเนี้ย
เขามี
เออมันใจกำไทยเนาะ โลมันขายข้าวเต้น่ะอันนี้เป็นข้าวอย่างนี้ฮังลี
อันนี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเมืองไทยเนาะ โลข้าวเหนียวเมล็ดเมืองไทยมาถึงที่นี่เลยนะคะนี่ นายเราซื้อข้าวเพื่อที่จะไปทำขนม นะคะ ไป
คุณกัน ซอยอ่ะ
จะข้าวยองเลยว่ะ
คือพักมันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัว
ยินดีค่ะ
ไปกันขึ้นนะน้องเนาะ
ไปโอ้นกเยอะเลย โอ้ย ดอกไม้อันนี้เยอะมากเลยอ่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เขาปิดตลาดนะคะวันนี้ก็เลยทุกคนคือคึกคักมากๆเยอะที่สุดนะคะ ปีละหนึ่งครั้งเนาะที่จะแบบมีบรรยากาศแบบนี้เอาอะไรคะ โอ้ วันนี้เขาจะขายใน ตรงโซนตรงกลางไหมนะคะ เราคนหลายมานี่
เราต้องให้หมอนะ
โอ้เอาสังเกตมาขายตั้งไหน อู้หมกไม่ฮักหมดอะ โอ้ ไส้อั่ว
เปลี่ยนทิ้งเกาเฮง
อร่อยจริงๆมีแกงกระด้าน มีดอกแคอัว แคบหมู
อ๋อกันเจ๊กำมือเฮ็ดอ่ะกำหมดอ่ะ
โอ้โห แม่ค้าขายดี
เฮ็ดเป็นก้อนก้อนสองเพลงมาเฮ็ดเป็นก้อนมา มีแล้วไปฝังกลมขนาดนู้น
ไม่เอาหนังตุง เอาว่าหนังตุง
กับเนื้อ
มาสำหรับวันนี้ก็เราจะขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้เห็นทั้งบรรยากาศตลาดที่วันกัดจ่ายเนาะเพราะว่าจะถึงสงกรานต์แล้วนะคะ ก่อนจะจบคลิปให้ดูบันไดเลื่อน ที่แรกแห่งเดียวของในเชียงตุงนะคะ ก็สำหรับวันนี้ได้เห็นเพียงเท่านี้นะคะ มากลับบ้านแล้ว เจอกันในทีใหม่นะคะทุกคน